ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
ข้อความแดนพิศวงอาถรรพ์ค้างคาวผีในป่าดงดิบ เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งตอนนั้นผมเป็นทหารตระเวนชายแดนตอนนั้นกองทหารของผมได้เข้าไปทำภารกิจบางอย่างในป่า แล้วหลงเข้าไปในป่าลึกหาทางออกมาไม่ได้ ติดอยู่ในป่าหลายวัน เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นตอนเย็นของวันที่สาม หลังจากกองทหารของผมหลงอยู่ในป่า ในขณะที่พวกเรากำลังทำเปลนอนในป่า ได้ทำเลดีเหมือนกันครับอยู่ใกล้กับธารน้ำเล็กๆขณะนั้นผมเกิดปวดท้องเบาขึ้นมาก็เลยเดินไปหาที่ทำธุระส่วนตัวห่างออกมาจากกองทหารประมาณสักร้อยเมตร ระหว่างที่ผมกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นั้นหูก็บังเอิญได้ยินเสียงแปลกๆบนต้นไม้เหมือนเสียงคนกำลังคุยกันอยู่บนนั้นเป็นเสียงผู้หญิงกับผู้ชาย ในครั้งแรกที่ได้ยินนั้นผมคิดว่าต้องเป็นข้าศึกแน่ๆ ผมจึงชักมีดพกออกมาแล้วนั่งซุ่มแอบฟังอยู่ใต้ต้นไม้พยายามตั้งใจฟัง ฟังไปฟังมาก็จับใจความไม่ได้ว่ามันคุยอะไรกันอยู่ แต่ว่ามีเสียงของผู้หญิง เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ใช่ข้าศึกในขณะที่ผมแอบฟัง สองเสียงนั้นก็ยังคุยกันอยู่ ถึงแม้จะเบามากแต่ผมก็พอฟังรู้เรื่อง แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรกันแน่ เหมือนเป็นบทสวดของอะไรสักอย่างมากกว่า ในระหว่างที่แอบฟังอยู่นั้นจู่ๆ ผมก็โดนทากกัดเข้าที่คอ ผมสะดุ้งเลยเผลอไปเหยียบกิ่งไม้เสียงดังแกรกแล้วเสียงบนต้นไม้นั้นก็ค่อยๆเงียบลง ครู่เดียวเท่านั้นก็มีเศษไม้หล่นลงมาที่พื้นทันใดนั้นผมรีบชักปืนพกออกมาแล้วหันกระบอกไปยิงใส่ห้านัดด้วยกันในขณะที่ผมยิงปืนออกไปนั้นผมได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมา เสียงนั้นดังกว่าเสียงปืนของผมอีก และสิ่งที่ผมเห็นตอนนั้นก็คือผมเห็นขาของผู้หญิงค่อยๆกลายเป็นขาของค้างคาวชั่วอึดใจ ทหารทั้งกองร้อยที่ได้ยินเสียงปืนก็วิ่งกรูกันมาถึงตรงจุดที่ผมยืนอยู่พอดี หลายนายสาดไฟฉายส่องไปที่ต้นไม้ต้นนั้นและเห็นเป็นค้างคาวตัวใหญ่ประมาณสามเมตรได้มันบินออกไปจากต้นไม้ต้นนั้นแต่ก็เห็นกันไม่ชัดนักนะครับกขนาดกันคร่าวๆน่าจะประมาณนั้นได้มันบินออกไปทั้งหมดสองตัว ทหารหลายนายเดินเข้าไปสำรวจใต้ต้นไม้ต้นนั้นก็เห็นเลือดครับเป็นเลือดสีดำๆกลิ่นเหม็นสาบมากไหลหยดตามต้นไม้ลงมาทุกคนที่เห็นก็รู้สึกตกใจกันเหตุการณ์นี้จู่ๆก็มีทหารนายหนึ่งพูดขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นค้างคาวผีผมมั่นใจว่าผมยิงโดนมันห้านัดเต็มๆแต่ว่ามันไม่ตายผมหันไปบอกทุกคนได้แต่นิ่งเงียบผมจึงรีบสั่งให้ทุกคนกลับไปยังจุดพักกันโดยเร็วที่สุดหลังจากมาถึงแล้วผมรีบเรียกทหารนายนั้นเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวคนที่พูดว่าค้างคาวผีผมถามเขาว่านายรู้ได้ยังไงว่ามันคือค้างคาวผีผมรู้ครับเพราะปู่ของผมเคยเป็นพรานเดินป่าลึกมาก่อนทหารนายนั้นบอกแล้วเขาก็เล่าว่ามันเป็นค้างคาวของพวกอวิชชาที่ปลุกเสกให้สัตว์ลงคนและคนจะกลายร่างเป็นสัตว์ร้ายที่พวกมันเอาไว้ใช้เพื่อกำจัดศัตรูที่เข้ามาในเขตของมันคล้ายๆเป็นวิชาที่ใช้ภาษากูโบติดต่อกับโลกหลังความตายโดยตรงทหารนายนั้นก็ยังบอกอีกว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าทุกสิ่งที่หลงเข้ามาในอาณาเขตของมันจะตายลงทั้งหมดแล้วมันจะทำอย่างนั้นเพื่ออะไรผมถามกลับไปเพื่อจะเอาวิญญาณของคนที่โดนมันฆ่าไปเป็นบริวารของมันครับทหารนายนั้นตอบกลับมาแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าพ้นจากอาณาเขตของมันแล้วและทหารนายนั้นก็ตอบกลับมาเพียงประโยคสั้นๆว่าไม่รู้ครับผมจึงย้อนกลับมาคิดถึงข้อสงสัยที่มีมาตั้งแต่ทีแรกทำไมในป่าลึกแบบนี้แต่กลับไม่มีเสียงสัตว์ป่าเลยผมจึงสั่งให้ทหารอยู่เวรเฝ้ายามกันชั่วยามละเจ็ดนายจากนั้นก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเวลาผ่านไปประมาณสองทุ่มผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ต้นไม้อีกครั้งแต่ครั้งนี้มันดังอยู่ในบริเวณที่พวกเรากำลังพักกันอยู่ในคืนนั้นพระจันทร์เต็มดวงสว่างพอจะมองเห็นได้ผมเห็นร่างผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้ายืนอยู่บนยอดไม้ห่างออกไปจากที่พักแค่เพียงห้าสิบเมตรเท่านั้นผมรีบสะกิดจ่าที่ยืนอยู่ข้างๆผมชี้ให้เขาดูจ่าคนนั้นก็เห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นแต่แล้วจู่ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ลอยขึ้นแล้วกลายเป็นอะไรสักอย่างบินหลบไปหลังต้นไม้ที่ขึ้นอยู่อย่างหนาทึบสิ่งที่ผมคิดได้ในตอนนั้นคือเป็นเรื่องแล้วสิผมสั่งการให้ทหารทุกนายเตรียมอาวุธปืนให้พร้อมแล้วผมก็เดินตรงปรีไปหาทหารนายที่พูดถึงเรื่องค้างคาวผีผมถามว่าถ้าเกิดเรายิงมันมันจะตายไหมไม่น่าจะตายครับอาจจะได้แค่สกัดไว้ชั่วคราวเท่านั้นทหารนายนั้นตอบกลับมาแล้วมีวิธีที่จะทำให้มันตายได้ไหม มีอยู่วิธีหนึ่งครับต้องใช้ไม้ไผ่ชุบน้ำมะพร้าวแล้วแทงทะลุที่หัวใจของมันทหารนายนั้นนึกอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตอบกลับมาหลังจากผมได้ฟังแล้วก็รู้สึกมีความหวังเล็กๆผมจึงรีบหันไปสั่งทหารจำนวนหนึ่งให้รีบไปตัดไม้ไผ่แล้วไปหามะพร้าวมาด้วยหลังจากที่ได้ของทั้งสองสิ่งมาครบแล้วนั้นผมก็ต้องมีเรื่องให้ประหลาดใจอีกนั่นคือมะพร้าวทุกลูกที่หามาได้นั้นไม่มีน้ำอยู่ข้างในเลยแม้แต่ลูกเดียวทำได้เพียงแค่เหลาไม้ไผ่ให้แหลมเข้าไว้แล้วนำมาติดตัวเอาไว้คนละอันจากนั้นก็ผลัดกันเฝ้าเวรยามจนถึงเช้าคืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์เริ่มสาดแสงพวกเราก็รีบเก็บของแล้วรีบเดินทางออกจากป่านี้โดยเร็วที่สุดแต่เหมือนกับว่ายิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าไปเสบียงอาหารที่ใกล้จะหมดเต็มทีพวกเราทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยกันมากพอพระอาทิตย์ตรงกับศีรษะเราก็นั่งพักกันชั่วครู่หนึ่งแต่ผมไม่ได้พักเดินวนดูรอบๆบริเวณนั้นแล้วก็ไปเจอเข้ากับคนสองคนเป็นคนแก่ที่พกปืนลูกซองห้อยไว้ข้างหลังสองคนนั้นเมื่อเห็นพวกเราก็รีบเดินตรงปรีเข้ามาหาทหารทุกนายเห็นดังนั้นจึงรีบยกปืนขึ้นกระชับหันปากกระบอกไปทางชายแก่ทั้งสองคนนั้นแล้วหนึ่งในนั้นก็รีบบอกออกมาว่าช้าก่อนก่อนข้ามาช่วยพวกเอ็งออกจากป่านี้พวกเอ็งหลงทางเข้ามาในเขตต้องห้ามรู้ตัวกันไหมผมได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้ลูกน้องลดปืนลงแล้วผมก็เดินตรงเข้าไปคุยกับพรานแก่ทั้งสองถามเขาว่าหาพวกผมเจอได้ยังไงแล้วที่นี่ที่ไหนพวกเอ็งได้เจอค้างคาวผีแล้วหรือยังพรานชราคนหนึ่งถามกลับมาเจอแล้วเมื่อวานนี้พรานชราทั้งสองได้ยินดังนั้นก็หัวเราะแล้วบอกว่ากระสุนธรรมดายิงมันไม่ตายหรอกต้องเป็นกระสุนกระดูกผีเจ็ดป่าช้าเท่านั้นแล้วพรานทั้งสองคนเข้ามาทำอะไรในป่าลึกแบบนี้ผมถามต่อก็เข้ามาพาพวกเอ็งออกไปนะสิแล้วก็จะมาจัดการไอ้ค้างคาวผีนั่นด้วยแล้วพรานมาจากไหนเอ็งไม่ต้องรู้หรอกว่าพวกข้าเป็นใครมาจากไหนรู้ไว้แค่ว่าข้าจะมาช่วยก็พอแล้วครับว่าแต่ค้างคาวผีมันมาจากไหนแล้วมันมายังไงแล้วพรานก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นค้างคาวผีของไอ้พวกอวิชชาที่ทำผีผีแล้วกลายเป็นปีศาจร้ายสิงสู่ร่างคนแล้วคนที่โดนมันสิงจะกลายเป็นเหมือนร่างประทับของมันพรานก็ถามกลับมาอีกว่าเอ็งได้เห็นค้างคาวทั้งหมดกี่ตัว